ที่เข้าถึงผลจริงๆมีอะไรบ้างเพราะส่วนใหญ่มักจะเร่งรัดกันเฉพาะสมาธิสมาธิก็ดีฌาสมาบัติก็ดีที่เราทรงอารมณ์ได้ยังไม่ถือว่าเข้ามักเข้าผลก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งธิมดาญาโยมพุทธริสัทตปฏิบัติได้ในมโนยิทธิ ถึงแม้ว่าจะไปถึงเขตนิพพานได้ก็ยังว่าไม่ยังเข้าไม่ถึงมรรคผลสําหรับปโนยิธิหน่นที่ปฏิบัติก็เพื่อบันดาท่านพุทธริษัทเข้าใจคําสอนของพ,พุทธเจา้าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญถ้ามีรมสงสัยในกุศลตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาบ้างเป็นนาวฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้าง ถ้าจิตสะอาดถึงนี่สุดทั้งเรนิพพานคือไปนิพพานถ้าจิตใจเศร้าหมองอารมณ์เกลือกล้วกับบาปก็ลงอบายภูมิมีเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัปิชานบ้างนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคําสอนพระองค์ไม่มีเฉพาะเจริญสมาธิเฉยๆการเจริญสมาธิก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดี ที่ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยนะั่นเป็นส่วนหนึ่งของคําสอนตั้งเรียกว่าสุขวาิปัสสโกคําสอนหมดที่สองเรีกยงาตีวิชโชนั่นคือวิชาสาม <c oughs> ก่อนที่นักปฏิบัติจะได้ถึงความเป็นพระอริยเจ้าจะต้องได้สองในวิชาสามก่อนในสมัยที่ทรงฌานโลกีก็คือหนึ่งปุเพนหนึ่งทิพยคุยานการเห็นสัตว เห็นผีได้เห็นเทวดาเห็นพรมได้เห็นนรกเห็นสวรรค์ได้เห็นได้แล้วก็คุยกันได้นั่งอยู่ตรงนี้เห็นเทวดาเห็นนางฟ้าที่อยู่บนสวรรค์เราสามารถจะคุยกันได้เห็นพรมก็สามารถคุยกันได้เห็นปัญญายมเห็นสัตว์นรกเราก็คุยกันได้แต่ว่าหลักสูตรชาสามไปไม่ได้ได้แต่เห็นแต่เห็นชัดเจนตามความเป็นจริง แต่วก็คุยกันได้แต่ไปไปหาเขาไม่ได้ข้อที่สองก็คือปลุกเพนิวาสารติยานละลึกชาติการระลึกชาติโดยไม่จำกัดชาติถ้ามีการคล่องแคล่วนะอย่างนี้สามารถทำได้เป็นหลักสูตรวิชาสามวดที่สามที่เรียกว่าพิญญาหกวดนี้มีฤทธิ์ <c oughs> นั่นก็คือเห็นได้มีความเป็นทิพย์ได้ะระลึกชาติได้ เราสามารถไปสู่แดนต่างๆได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปพุทธโลกก็ได้ไปพิภายนก็ได้ถ้าจิตสะอาดไปดูสู่แดนนรกเปสุรก,กายสติฉันได้แล้วในจกักรวาลมนุษย์จะไปโลกไหนก็ได้ตามปาัยญาัยอย่างนี้เรียกเป็นหมดวิชาสามของหมดที่สามที่เรียกว่าชนะพิญโยหมดที่สี่เรียกไปสิมพิทายานหมดนี้มีปัญญาด้วยแล้วก็มีความฉลาดในอธรรมต่างๆ รวงความว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่หยุดอยู่เฉพาะสุขาวิปัสสโกที่เป็นว่าถ้าหากว่าทุกคนได้ฌานสมาบัติเป็นฌานโลกีถ้าหลงไหลเฉพาะฌานโลกีจะไม่มีประโยชน์ในมรรคผลแต่ว่าฌานโลกีนี่เราต้องทําต้องทําให้ได้เพราะเป็นพื้นฐานของความเป็นพระอริยเจ้า <c oughs> ต่อไปถ้าได้สองในวิชาสามห้าในปัญญาหก ถ้าหลงไหลในสองวิชาสามห้าปัญญาหกก็ไปนิพพานไม่ได้เหมือนกันยังไม่เป็นพระอริยเจ้าตรธิความเป็นพระอริยเจ้าอยู่ที่ตัวตัดกิเลสการตัดกิเลสต่พูดทั้งบ้านด้ากิเลสแต่จะมีความรู้สึกว่ามันมากมายเหลือเกินแต่ความจริงข้อที่จะตัดจริงๆมีแค่สิบข้อไม่มากตีพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสังโยชน์แปลว่าเป็นเครื่องกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดใจ สัญญจะมีสิบราการถ้าจะเป็นประโสดาบันและพระสิทธาคามีต้องตัดสัญญอดสามเบื้องต้นให้ได้ถ้าจะเป็นพระนาคามีก็ต้องตัดอีกสองข้อรวมเป็นสามัปห้าข้อเดียกันถ้าจะเป็นพระรหันต้องตัดอีกห้าข้อรวมแล้วเป็นสิบข้อเดียกันเป็นพระรหันตอนนี้สําหรับพระโสดาบันไปยังไง ปัโสดาบันนี่มีสามชั้นคือสัตตะกตโงโกลังโกละเอกวิชีกลุมความว่าปะโสดาบันเหมืมอ,กกเอเกกมนกันจึงเป็นเพียงว่าจัดว่าอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดเท่านั้นเองนี <c oughs> ่สังยน์สามเพื่อปะโสดาบันที่สิทธาคามีตามพระบาลีท่านตรัสอย่างนี้นัาศักหนึ่งสกกายทิฏฐิสองวิจิกิจฉาสามธิรปตะประารมาต คำว่าสก,กายทิฐิในพระโสดาบันพระสิกขา,าคามีพระพุทธเจ้า,าบอกว่ายัางใช้ปัญญาไม่มากถึงแต่แม่นาบดีส่วนหนึ่งว่าพระโสดาบันก็ดีพระสิาากขาคามีก็ดีดมีมีสมาธิไม่สูงมีปัญญาไม่มากแต่มีศีลบริสุทธิ์แล้วเราก็มานั่งพิจารณาตามนี้ท่านบอกว่าพระโสดาบันและพระสิกขา,าคามี มีกำลังสมาธิแค่ปฐมฌานก็สามารถทำได้เพราะว่าพระโสดาบันก็ดีพระสีธาคาม,มีก็ดีใช้เฉพาะอนุสติเป็นกรรมฐานที่เบามากคำว่าอนุสติประวตามนึกถึงยังไม่ต้องใช้กำลังสูงอย่างสกายทิฐิท่านบอกว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อารมณ์อย่างนี้เป็นคํากลางแต่ว่ากําลังของโสดาบันจริงๆความรู้สึกถึงว่าที่ร่างกายไม่ชเมชดอหมายถึงของเราคือร่างกายมันต้องตายคนทุกคนที่เกิดมาไม่มีใครอยากตายแต่ว่าถ้ามันจะตายจริงๆเราก็ห้ามมันไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายเปนียิจังเป็นของไม่เที่ยงเพราะมันไม่เทีย่ยงจนเข้าถึงความตาย เราเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายคือว่าหนึ่งเมื่อเกิดใหม่ๆเราเป็นเด็กเล็กต่อมาวันเวลาล่วงเลยเข้ามาแล้วก็โตขึ้นมาทุกวันทุกวันยังทั้งถึงความเป็นเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวนี่แสดงถึงความไม่เที่ยงของร่างกายถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องเป็นเด็กเล็กตลอดไปต่อมาถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ถึงวัยกลางคนถึงวัยกลางคนแล้วถึงไวัยเป็นคนแก่ นี่มันไม่เที่ยงเลยมาในที่สุดมันก็ต้องตายรวมความว่าคนก็ดีใส่ก,ก็ดีในโลกนี้ไม่มีใครเหลือตายหมดแม้แต่เราเองก็ต้องตายเปโสดาคนจะเป็นปรปโสดาบันได้ก็ต้องมีปัญญาปัญญาไม่มากนักก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงเชื่อพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสว่าตายแล้วมีสภาพใม่ศูน ถ้าจิตคบอารมณ์มีอารมณ์ที่เป็นบุญกุศลไปสวรรค์เป็นต้นแล้วก็ไปนิพพานไปที่สุดแล้วก็เชื่อท่านถ้าจิตคบบาปอากุศลก็ไปอบายภูมิอันนี้เมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้ก็ฝืนกําลังใจของเราจิตของเรามันยอ่อมมันคล้องทั้งสมริการทั้งความดีและความชั่วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอกุศลกรรมเก่า ถ้าเข้าสนองใจก็ทําจิตเราให้สนใจในความชั่วถ้ากลัวถ้ากลัวสนเข้าสนองใจก็สนใจนในความดีก็ต้องฝืนมันฝืนจับเฉพาะความดีอันดับแรกก็ตัดวิจิกิจฉาข้อที่สองคือความสงสัยคำว่าสงสัยคือสงสัยในความดีพระเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ ถ้าคิดว่าหนึ่งเราจะต้องตายเราจะยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยรสงฆ์เป็นที่พึ่งราไม่ยอมลงนรกเพราะว่าคนนึกถึงแม้พระพุทธเจ้าอย่างเดียวอย่างมัตตกุณลีเทพบุตรเขานึกถึงต้องการพระพุทธเจ้าช่วยเขาหายจากโรคในความจริงคนตะกูลนี้ไม่เคยนับถือพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า เคยเฝดเด็จไปเมืองนั้นเดี๋ยเดินบินาบาตผ่านหน้าบ้านเขาทุกวันแม้จะยกมือไหวก็ไม่มีเทศก็ไม่เคยฟังบายก็ไม่เคยใส่เพราะเขาไม่นับถือแต่ว่าพอป่วยเข้าจริงๆหาที่พึ่งไม่ได้ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าขอพระเจ้าช่วยให้หายจากโรคแต่ความจริงเขาไม่ได้นัถืออย่างอื่นต้องการต้องการใช้ แต่ถึงขนนั้นก็ดีตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเปนติวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารต่อมาพ่อของมัตตกรุณลีเทพบทไปถามพระพุทธ้าว่าพระสัมมโคดมคนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่านไม่เคยใส่บาตรไม่เคยปังเทศนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายแล้วไปสวรรค์มีไหม พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสามณะดูก่อนพราหม์คนที่นึกถึงชื่อตถาคตอย่างเดียวไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศไม่เคยยกมือไหว้ตายแล้วไปสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับป็นโกดูตัวอย่างลูกของท่านเป็นต้นนี่เป็นว่าเราคิดว่าเราใช้ปัญญาเล็กน้อยคือว่าการตายเมีบยบบยภูมิไปที่ไปด้วยเป็นมีสุคติไปที่ไปด้วยเราจะไม่ยอมไปสู่ทุกติเราจะไปสู่สุคติอย่างเดียว ก็ค,คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แน่นอนใจไหว้ด้วยความเคารพบูชาด้วยความเคารพอย่างนี้เป็นการป้องกันอบายภูมิในชาติหนึ่งแต่ไม่ใช่ทุกชาติถ้าต้องการจะป้องกันอบายภูมิได้ทุกชาติต้องมีสินห้าบริสุทธิ์ที่เรียกวิรัตประาปรามาทสังโยชน์ข้อที่สาม ทำเม,มื่อศีตัปรามาตนี่หมายความว่าการลบคมศีลไม่รักษาศีลอย่างจริงจังแล้วก็ตัดอารมณ์ที่ไม่รักษาศีลจริงจังทิ้งไปเข้ามารักษาศีลอย่างจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจคิดว่าศีลห้าประการมีอะไรบ้างหนึ่งการฆ่าสัตว์เราไม่ฆ่าสองรักทรัพย์เราไม่รักสามมีความพฤติกรรมเราไม่ผิดเราไม่ทําผิดข้อนี้ศีลมุสาวาตเราไม่พูดฆ่ากันดื่มุรามีอะไรเราไม่ดื่ม ค่อยๆตั้งใจรักษารักษาครบห้ารายการนี้แล้วที่ว่าตัดสัญญาณสามได้การตัดสัญญาณสามได้พระเจ้าทรงเรียกว่าพระโสดาบันเป็นขั้นสัตตะ,ะตโตทีนี้อารมณ์ของระสดาบันจริง,รงๆขอยกตัวอย่างอย่างสุปาพุทธกุติ <c oughs> ท่านสุปาพุทธกุติคนนี้เป็นขอทานด้วยเป็นโรคเรือนด้วย วันหนึ่งไปขอทานไปพบพระพุทธเจ้ากำลังเทศก็เลยนั่งฟังเทศขั้งหลังเขาเขาเปโรคเรื้อนเป็นขอทานศักดิ์รีต่ำรู้ตัวไม่กล้าไปนั่งใกล้เขาแต่ก็ดินเสียงพระพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสพอพระพุทธเจ้าเทศจบก็ปรากฏว่าท่านได้บรรลุปโสดาบันแล้วก็กลับบ้านมานอนคิดตอนกลางคืนว่าคนอย่างเรา เป็นขอทานด้วยเป็นโรคเรื้อนด้วยแล้วเวลานี้เราเป็นพระโสดาบันถ้าพระพุทธเจ้าทรงทราบเราเป็นปโสดาบันจะทรงดีใจมากแต่ความจริงพระพุทธเจ้ารู้แต่เธอคิดว่าพระพุทธเจ้าไม่รู้วันรุ่งขึ้นอย่งตั้งใจจะไปกราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าได้ปสดาบันพอออกจากบ้านแล้วพระอินทร์ก็ลองใจว่าคนนี้จะเป็นปสดาบันจริงไหม ก็มาลอยขวางหน้าแสดงองค์เป็นพระอินทร์ชัดก็ถามว่าสุป,ปะพุทธ,ธกุติเธอจะไปไหนคําว่าสุป,ปะพุทธ,ธนี่เป็นชื่อของเธอแต่กุติแปลโรกเรือนถ้าพูดภาษาไทยก็ต้องเรียกว่าอิตาสุป,ปะพุทธ,ธขี่เรือนไปไหนก็เป็นนว่าเธอก็ตอบว่าฉันจะไปฝ้าโวตะเจ้าจะกราบทูหีทรงทราบว่าเวลานี้ฉันเป็นปสดาบัน อ้อ็งก็ลองใจขึ้เชื่อว่าพระโสดาบันเนี่ยย่อมไม่ปราโมทพระรัตนาตรัยมไม่ไม่ไม,ไม่ตั้งใจจะพูดแม้แต่การไม่ตั้งใจพูดลเล่นก็ไม่พูดถ้ามีสินห้าบริสุทธิ์ถ้ายังบอกว่าสุปาพุทธะเวลานี้เธอเป็นโรคเรื้อนด้วยแล้วก็เป็นคนจนเป็นขอทานถ้าเธอพูดตามเราพูดแม้แต่พูดเฉยๆไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไร ถ้าพูดได้เราจะบรรดาลให้ร่างกายของท่านหายจากโรคเรือ้อนมีความสวยสดงดงามท่านนอกจากนั่งก็จะบรรดาลรับไปตกมาจากอากาศให้ท่านเป็นมหาเศรษฐีในวันนี้ท่านสุภาผู้ท้าก็ถามว่าให้พูดไปยังไงพระอินทร์ก็บอกว่าพูดอย่างนี้ก็แล้วกันว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พร,พ,ใชพ,รพระสงฆ์พูดเฉยเฉยไม่ต้องตั้งใจไม่เป็นไร แค่พูดตามมาด้วยไม่สร้างใจเราจะบรรดาลสิ่งทั้งหลายให้ตามที่เราตามที่เราตกลงไว้ท่านสุปปาพุทธฟังอย่างนั้นแล้วก็ทักไม่พอใจรจริงพระสงสดาบันนะยังมีความโกรธก็ชี้หน้าพระอินว่าพระอินทรถอยจงถอยไปเพื่อต้องการเราพูดอย่างนั้นเราไม่อยอมพูดทั้งนี้เพราะอะไรเราเรามีความมั่นคงนนบ้าน่คงในพระไตรสนาคม เวลานี้เราเป็นพระโสดาบันมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านบอกว่าถ้าเราเป็นคนจนนั่นมันจนแต่ทรัพย์ภายนอกที่เราโลภียทรัพย์แต่อริยทรัพย์คือทรัพย์แห่งความบริสุทธิ์ของเราครบถ้วนบาริบูนพออินบัทราบตอนนั้นก็ทราบว่าสุปาพุทธะท่านบาริบูนด้วยด้วยศาสนาคมศาสนาพิจลีรไป ข้อนี้เป็นื่องหีเช็นชัดว่าคนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆหนึ่งมีความเคารพพระพุทธเจ้าวิธรรมพระอริยสงฆ์จริงแล้วก็สองมีความเคารพในศีลห้าปฏิบัติครบถ้วนจริงเป็นนั้นว่าการปฏิบัติเขาเป็นายามมิถีบรรดาแทนพทธบริษัทการตัดกิเลสครั้งแรกเข้าถึงจุดพระโสดาบันในสิทาคามีหนึ่งไม่ลืมความตายเอาง่าย สองมีความเคารพในพระเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจถ้าสามถ้าโสดาบันขั้นอ่อนมีสินห้าบริสุทธิ์เรียกว่าสัตตะคตตุงถ้าโสดาบันขึ้นกลางและขั้นสูงก็มีกำหนดสิบครบถ้วนกำหนดสิบบวกสินห้าคืนหนึ่งไม่ฆ่าจัดสองไม่รักทรัพย์สามไม่พุทธปฏิยกรรมสี่ไม่เดิมสุรามีไรนี่ทางกายสอง ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดซอเสียดไม่พูดเพอ้อเจอ้อเหลวไหลในทางวาจาและสี่จิตใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำความโกรธมีอยู่แต่ไม่ผูกโกรธไม่จองล้างจองผลาญถ้ามีอารมณ์ไม่ฝืนคำสอนพระพุทธเจ้าในทางใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นนักปฏิบัติจริงก่อนที่จิตจะเข้าถึงประโสดาบัน ตอนเข้าสู่โคตรโูรยานคำว่าโคตรภูนอยู่ระหว่างโลก,กีกับโลกตระแต่มันใกล้นิดเดียวเวลานั้นจิตใจจะรักพระนิพพานแบบเป็นอย่างยิ่งเพื่อ,อรมไม่ต้องการอย่างอื่นต้องการจุดเดียวคือพระนิพพานนี่เป็นโคตรภูรยานถ้พาพ่อรม์เข้าถึงระโสดาวันจริงคำว่าธรรมดาย่อมเกิดกับใจอารมณ์อ่อนลงความรักมันระหว่างเพศก็อ่อนลงยังมีความ อเอาความอยากอยากร่ำรวยก็มีแต่ยังออดลงไม่ดิ้นรนนักแล้วความโกรธก็ยังมีแต่ไม่หนักหนานักคือไม่รุนแรงมากเกินไปความหลงยังมีคือยังต้องการความสวยสดก็ง,งามแต่ถ้าว่าไม่ลืมความตายกรงความว่าพระโสดาบันก็ดีพระสทธาคามีก็ดีเป็นพระอริยเจ้าที่ยังแต่งงานได้ คนยังไม่แต่งงานก็แต่งงานได้แต่งงานแล้วไม่ต้องเลิกกันพก็อยู่ในขอบเขตรู้สินห้าดรวกำหนดสิบไม่จำเป็นต้องเลิกกันแต่งงานนี่ปรโสดในสกิทาคามีนะถ้าจะเป็นพระอนาคามีต้องตัดเส้นโยบเพิ่มอีกสองคือกามาฉันทะกับปฏิฆะคาวมากามาฉันทะคือความพอใจในเพศตรงกันข้ามไม่มี ูดง่ายการมาฉันทะก็บอกไม่พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเราก็พูดกันง่ายๆฟังง่ายๆว่าความพอความรู้สึกความพอใจในเพศตรงกันข้ามไม่มีนักปรการที่สองอารมณ์ไม่พอใจคือความโกรธไม่มีในใจมีเมตตาเป็นเครื่องบรรทับใจในการตัดสังยอดข้อ,ขอที่สี่คือการมาฉันทะทำยังไง เราต้องใช้กายยกตานุสติกับวสุปกรรมฐานบวกกันคือากายยกตานุสตินึกถึงอ,อาการสามทีบสองคือผมคนเล็บขนนฟันหนังเรือเป็นต้นร่างกายทั้งร่างกายนึกถึงร่างกายเป็นกายยกตานุสตินึกถึงวสุปกรรมฐานก็คิดว่าร่างกายนี้นเต็มด้วยความสกปรกโสโครกไม่มีใช่ข้างในมีตับไตไส้ปลอลมําเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะมันสกปรกทุกอย่าง แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณน้อมเข้ามา,าร่างกายนี้เป็นอนิจังคือมันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นแล้วมันสุกปผลกด้วยมันก็ไม่สงตัวมันแก่ไปทุกวันต่อไปเมื่อแก่ก็ยังไม่พอมันก็เจ็บไข้ไม่สบายมีการป่วยไข้ไม่สบายด้วยถ้าทุกข์ขังในเมื่อร่างกายไม่เที่ยงก็เต็มไปด้วยความทุกข์อน,นัตตาในที่สุดมันก็สลายตัวก็เลย่มีความเบื่อหน่ายในร่างกายที่เรียกว่า นิพิทายานันค่อยๆทำเห็นความเบื่อหน่ายในร่างกายเห็นร่างกายโสดปลกไม่มีการสังตัวก็เกิดความเบื่อความเบื่อถึงที่สุดก็ตัดอารมณ์กรรมฉันทะได้ความรู้สึกในเพศไม่มีต่อไปการตัดความกโกรธก็ใช้พรมีหารสี่เพื่อหนึ่งเมตตาความรักสองกรณาความสงสารสาม,มุตตากิจอ่อนโยนไม่ฉาดิษยาไข้ใครได้ดีพลอยยินดีด้วย ถ้าสีา่วเบกขาวางเฉยอารมณ์อย่างนี้พยายามตั้งไว้ตั้งแต่เช้ายันหลับตื่นขึ้นมาก็ตั้งอารมณ์นี้ไว้คิดว่าวันนี้ทั้งวันเราจะมีแต่ความรักในคนในสัตว์รักคนอื่นสัตว์อื่นเส,สมอที่ตัวเราเราจะมีความสงสารคนอื่นสัตว์อื่นเสมอที่สงสารตัวเราถ้าหากว่าเขามีความทุกข์ถ้าไม่เกินมิสัยเราจะช่วยให้มีความสุขและก็กุณา มุตุตาจิตอ่อนโยนให้คนอื่นได้ดีดีพอยินด,ด,ด,ดีด้วยมีชาริษยาไข่เวขาวางเฉยถ้าทุกร้อนใดๆเกิดขึ้นกับขันห้าถือว่าเป็นกฎนของกรรมอากุศลกรรมข,รรมข้างสน,นองเพียงใดเราก็มีทุกข์เปลี่ยนนั้นถือเป็นเรื่องธรรมดารวมความว่าตัดกรรมฉันทะได้และโทสะคือความโกรธได้ถ้าตัดได้สองอย่างนี้จริงๆท่านเรียกว่าพระอนาคามี อันนี้ก็บอกให้ทราบนะต่อไปการวงความว่าตั้งแต่ปโสดาบันถึงอนาคามีเนีตัดได้ห้าคือหน 1, ึ่งสกายยทิฐิคี่ว่าร่างกายจะต้องตายสองวิจิกิจฉาไม่สงสัยในความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามลิรปตาปรามาตมีสินห้ากำหนดสิครบถ้วนพอเข้าอนาคามีเข้าเขตตอนนี้สินไม่อยู่สินห้าเป็นสินแป พอเข้าเขตไปพระนาคามีมรรคเริ่มจะเข้าอนาคามีผลศินห้ากลายเป็นศินแปดพอใจในสินแปดและมีอารมณ์เบื่อหน่อยในร่างกายเบื่อร่างกายตนเองเบื่อร่างกายของคนอื่นเบื่อวัตถุธาตุทั้งหมดเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเต็มในความโรกโสโรกมีความไม่เที่ยงในเบื้องต้นถ้าเกาะไปเกินไปก็มีความทุกข์ในสดุดมันก็พังสลายตัวไม่เกาะไม่ยึดหมดวางเฉย แล้วต่อไปก็ตัดความความโกรธออกจากใจเรียกว่าตัดปฏิฆะคือความโกรธออกจากใจความไม่พอใจอย่างนี้เป็นนาคามีที่พูดนี้พูดให้ฟังนะใครปฏิบัติได้ถึงไหนก็ทราบต่าตนถึงต่านั้นแล้วต่อไปถ้าอยากเป็นพระอรหันต์ก็ตัดอีกห้านี่ตามแบบนะที่พูดวันนี้นะตามบาลีคืออีอกห้าตัดอีกห้าคือหนึ่งดูปราคะ สองอรูปราคะสามณนะสี่อุจจจะห้าวิชาคำว่ารูปราคะหมายถึงรูปประชานผู้ประชานเราทําให้ทรงตัวได้แต่ว่าเราไม่หลงในรูปประชานเห็นว่ารูปประชานนี้เป็นเพ,เพียงแค่กําลังเป็นเครื่องตากิเลสเท่านั้นไม่ใช่จกในแค่นี้อารูปปฌานก็เช่นเดียวกันเราได้รูปประชานไม่ใช่ผู้เลิศไม่ใช่เป็นพระอริยเจ้าน่ยังไม่ใช่อรหรัน ก็แอรูประชายนเป็นกำลังหนึ่งช่วยวิปัสสนาญาณแต่กิเลสเราไม่ติดแค่นั้นเดินทางก้าวต่อไปทึงวิปัสสนาญาณต่อไปก็ตัดมานะการถือตัวถือตนไม่ถือเราไม่ถือเขาเขาเร็วกว่าเราเขาเสมอเราเขาเขาดีกว่าเราไม่ต้องคิดคิดว่าคนทุกคนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อเกินแก่เจ็บตายหมนกันมีภาวะเสมอกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุดเหมือนกันขึ้นเชื่ยวมานะกรารถือตัวตัวตนสลายตัวไปถ้าต่อไปก็ตัดอุทจัตอุทาจันแปลว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านไปย,ยังไม่ถึงอะรหันก็จะอดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่ได้นั่นคือหมายความว่าเวลานี้สมมติว่าเราเป็นพระอนาคามีพระอนาคามียังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านซ่านตอนไหน สร้างในความรักระวังเพศว่านาคาม,มีไม่มีแล้วสร้างในความโกรธว่านาคาม,มีก็มีก็ไม่สร้างตอนนี้คิดว่าการปฏิบัตินี้เต็มด้วยความเหน็ดเหนื่อยมีอารมณ์เครียดไม่ปกติเราถ้าเราหยุดแค่นาคาม,มีเราตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นนางฟ้าเป็นธรรมดาด้วยผมเราก็ไม่ต้องลงกลับมาเกิดมนุใหม่บำงเป็นบาร,รมีที่นั่นไปนิพพานต่อไปนี่้ช่แค่นี้นะ แต่ต่อมาถ้าเป็นรหันต้องตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านในเสียคิดว่าการไปอนาคามีที่ยวยังไม่จบกิจถ้าชีวิตของเรายังไม่ตายเราต้องทําต่อไปเพื่อหวังนิพพานในชาตินี้จิตจับนิพพานเป็นอารมณ์โดยเฉพาะหลวงพ่าวาตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านเราเสได้ข้อสุดท้ายตัดอวิชชาอาวิชชาเนี่ยเป็นตัวตัดสุดยอดจหมายความตัดความรู้สึกมีความพอใจในมนุษย์สโลกเทวโลกกับอมโลก ถ้าแ,แตกความรู้สึกว่ามนุษย์โลกเทวโลกสรมโลกเป็นดินแดนสวยสดงามน่าอยู่น่าอาศัยความพอใจของเราในมนุษย์ดีดดก็ดีเทวดาก็ดีภรมก็ดีไม่มีในเราเราต้องการจุดเดียวคือน,นิพพานหลังจากนั้นก็หันก,กลับมาดูอารมณ์ของเราว่าเวลานี้โลภความโลภมีในใจหรือเปล่าโทสะความโกรธมีในใจหรือเปล่า โมห oh ะความหลงมีในใจเปล่าอะไรบ้างในโลกนี้ที่เราเห็นว่าดีที่มีการทรงตัวเกิดแล้วไม่สลายตัวมีไหมถ้าปัญญามีจริงก็จะมีความรู้สึกว่าโลกทั้งโลกไม่มีอะไรทรงตัวทุกอย่างเป็นนนี้จังหาความเที่ยงไม่ได้โลกทั้งโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ด้วยความเล้าร้อนมีความหิวความหายก็เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์การประกอบกิจการงานก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาะไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์กรวมความวัโลกเต็ไมไปด้วยความทุกข์ไม่มีอะไรดีย้ายขึ้นชอว่าโลกอย่างนี้เราทรงอุเบกขาที่เรียกว่าสังขารอุเบกขายานวางเฉยในโลกวางเฉยในร่างกายให้คำว่าวางเฉยในร่างกายสังขารอุเบกขายานหมายความว่าท่าร่างกายมันกแก่ก็เชิญแก่ตามสบายเราทราบแล้วลว่าร่างกายมันกแก่ ร่างกายมันจะป่วยจิตใจก็วางเฉยคิ้วธรรมดาร่างกายมันจะป่วยถ้าร่างกายมันจะตายก็นิสตจัยสบายใจเรื่องความตายเป็นของธรรมดาแต้ลมที่สะอาดที่สุดของจิตมีว่าถ้าตายคราวนี้ฉันไปนิพพานก็เพียงเท่านี้บรรดาญาโยบริษัททุกท่านยามรักษากำลังใจอันดับแรกที่ต้องเอาให้ได้จริงๆก็คือพระโสดอารมณ์ของพระโสดาบัน แต่ว่าถ้าจะเป็นปะโสดาบันหรือไม่เน่ยอย่าสนใจนะถ้าสนใจเกินไปจะยุ่งจิตจะพุ่งซ่านจะมีมณะกิเลสใ mm. ห้ถือว่าระโสดาบันท่านทํำยังไงเราทําตามนั้นถ้าทุกคนหรือหลายคนทรงอารมณ์ะโสดาบันได้ขึ้นชีว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วไม่มีโอกาสให้ผลท่านทุกคนไม่มีโอกาสที่ลงอบายภูมิคือไม่ต้องเป็นสัตว์นรกไม่เป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉัน แล้วก็มีเวลาจํากัดจะเกเคยเป็นคนเพื่อหวังเพื่อแล้วใน,นสุดก็ถึงนี้ผ่านอรบรรดาญาโย,ายงพุทธบริษ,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 ษัททุกท่านเวลาหมดก็ดีตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานกรรมฐาน